โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และวันนี้นะครับเราอยู่กับงาน Solar Energy อีกแล้วนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปเมื่อวานนะครับและวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็ทำการถอนเงินนะครับแล้วก็ทำการลงคลิปเหมือนเดิมนะครับซึ่งยอดตอนนี้ผมมียอดอยู่ สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับซึ่งยอด สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทเนี่ยผมจะทำการรับกลุ่มหุ่นยนต์และก็อุปกรณ์ของผมนะครับแล้วก็รวมกันเดี๋ยวผมจะมาถอนทั้งหมดเลยนะครับปะนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมจะกดรับกลุ่มหุ่นยนต์ก่อนเลยนะครับโอเคครับคนดูหลังจากที่เรากดรับกลุ่มหุ่นยนต์เสร็จนะครับยอดก็จะเพิ่มขึ้นนะครับตรงนี้นะครับหกร้อยสิบ บาทนะครับแล้วเราจะมารับอุปกรณ์ของผมด้วยหลังจากที่เรากดรับเสร็จทุกอันแล้วนะครับยอดตอนนี้มีหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับซึ่งผมจะทำการถอนทั้งหมดเลยนะครับกดเข้าไปตรงคำว่าถอนเงินตรงนี้นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมก็ถอนไปเนาะถ้าใครดูคลิปวิดีโอล่าสุดเนี่ยถอนไปห้าร้อยหกสิบหก บาทเนี่ยก็ถอนสำเร็จนะครับตรงนี้นะครับอ่ะนะครับใส่ยอดไปเลยนะครับหกร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับแล้วเราก็กดถอนนะครับจะโดนหักไปอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาทเพราะว่าเราโดนหัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไงนะครับก็เหลือประมาณห้าร้อยนะครับอ่ะนะครับก็ดูกดถอนไปเลยนะครับปุ๊บหลังจากกดถอนเสร็จปุ๊บมันก็จะบอกว่าถอนสำเร็จนะครับส่วนเพื่อนมาสร้างรายได้ด้วยกันตอนนี้นะครับเหมือนเดิมครับถ้าเราแนะนำเพื่อนนะคุณดูนะเราก็จะได้เหมือนผมที่ผมแนะนำไปนะครับเนี่ยเพื่อนลงทุนสองร้อยสิบสองคนเลเวลหนึ่งลงทุนไป หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเลเวลสอง เจ็ดหมื่น เลเวลสาม สี่หมื่น อย่างเนี้ยรวมกันก็เป็น สองแสน กว่าบาทนะครับเกือบเข้า สามแสน ที่ลงทุนไปนะครับเพราะว่างานนี้มันเปิดนานแล้วนะครับแล้วผมก็แนะนำเพื่อนมาก็เพื่อนก็มีแต่คนตึงๆอ่ะลงทุนไปโคตรเยอะนะครับคนลงทุนไปเยอะมากนะครับแล้วก็การที่เพื่อนลงทุนไปเนี่ยลงทุนหนึ่งคนเราจะได้สิบ บาทลงทุนสองคนได้สามสิบลงทุนสามคนได้ห้าสิบลงทุนห้าคนได้หนึ่งร้อยลงทุนสิบคนได้สามร้อยลงทุนห้าสิบได้ สองพัน ลงทุนหนึ่งร้อยได้ ห้าพัน นะครับตอนนี้คือไอ้ตัว ห้าพัน เนี่ยกำลังลงทุนไปหกสิบสองคนเหลืออีกประมาณสามสิบแปดคนผมก็จะได้รับราคา ห้าพัน บาทเนี่ยผมก็พยายามทำให้มันได้สถิติตัวนี้นะครับผมคิดว่าน่าจะยังไม่มีคนได้เนาะหรือว่าใครที่ได้ยอดตรงนี้สถิติตรงนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะใครที่เข้ามาดูนะครับขอดูเพียงแค่กดบันทึกตรงนี้เนี่ยคัดลอกลิงก์แล้วก็ไปแนะนำเพื่อนทางเฟซทางไลน์ทางไหนก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับโอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับการถอนเงินของเรานะครับและรายได้การเงินที่เราได้มานะครับที่ได้มาก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนนั่นแหละแล้วเพื่อนลงทุนเนี่ยเห็นปะเพื่อนเลเวลสามลงทุนได้ยี่สิบสองบาทเลเวลสองลงทุนไปได้สี่สิบหกเลเวลหนึ่งลงทุนได้แปดสิบห้าเนี่ยเลเวลสองเลเวลหนึ่งอย่างเนี้ยดูดิโคตรเยอะเลยนะครับแต่ละเลเวลที่ผมแนะนำไปแล้วเขาเล่นนะผมได้มาเยอะนะครับขอดูโอเคคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะใครที่อยากได้เงินนะครับอยากมีการถอนเงินทุกวันทุกวันเหมือนผมนะครับก็เพียงแค่ลงทุนนะครับหรือว่าแนะนำเพื่อนนั่นแหละครับขอดูการลงทุนเนี่ยจะลงทุนขั้นต่ำสองร้อยบาทและถัดมาก็จะมีราคา แปดพัน บาทนะครับราคาห้าร้อยบาท หนึ่งพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย สองพัน สามพัน สี่พัน สี่หมื่น นี่หว่าไม่ใช่ สี่พัน สี่หมื่น แปดพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน สามหมื่น เยอะนะครับราคาให้เลือกเยอะแยะนะครับและทุกตัวเวลาลงทุนไปเราสามารถซื้อได้สองตัวนะครับพอดูแล้วก็การคืนทุนเนี่ยจะคืนทุนไปในสามสิบห้าวันนะครับและงานเนี่ยผมเล่นไปตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนสิบสองนะครับไปดูการถอนเงินของผมนะครับที่ผมเล่นไปนะครับเนี่ยเห็นปะถอนเงินตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนสิบสองปีสองพั พันยี่สิบสอง แล้วถอนมีแต่ยอดใหญ่ๆด้วยนะยอด สองพัน สองพัน สามพัน ก็เคยถอนมาแล้วนะครับมีแต่ช่วงนี้นะครับผมไม่ค่อยได้แนะนำเพื่อนเท่าไหร่นะครับก็เลยมียอดวันละห้าร้อย หกร้อยกว่าเราจะหาเงินได้วันละห้าหกร้อยเนี่ยมันไม่ง่ายนะคนดูนะแต่ว่ามันมีแบบนี้มันก็ดีครับเราหาเงินได้แบบนี้มันก็ได้นะครับพอดูน้ำขึ้นก็รีบตักนะครับเออทุกๆงานมันมีความเสี่ยงหมดแล้วนะครับพอดูมันมีความเสี่ยงทุกงานนะครับไม่ว่างานไหนเสี่ยงทุกงานนะครับแต่งานนี้ก็ยังเสี่ยงครับแต่ว่าผมเล่นได้ผมก็เล่นไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะครับเห็นปะผมก็ถอนเงินทุกวันนะครับและยังมีกลุ่มไลน์ให้เข้าด้วยนะกลุ่มไลน์เนี่ยเนี่ยกลุ่มไลน์ตรงนี้มีคนอยู่ในกลุ่มไลน์เยอะนะครับพอดูเนี่ยมีคนอยู่ในกลุ่มไลน์ตั้ง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับมีแอดมินคอยตอบมีคนอยู่ในกลุ่มนี้เยอะนะครับไม่เข้าใจอะไรมาถามเขาได้โอเคใครที่อยากเติมเงินเพื่อลงทุนนะครับก็กดเข้าไปตรงเติมเงินนะครับแล้วก็เติมขั้นต่ำสองร้อยบาทอย่างเนี้ยกดเติมเงินกดยืนยันแล้วมันก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในหน้านี้นะครับคนดูเราก็เข้าแอปธนาคารแล้วทำการสแกนเพื่อการยืนยันการเติมเลยนะครับหลังจากที่เติมเสร็จทำรายการไม่ถึงสองนาทีเงินเข้าหลังจากเงินเข้าเราก็ไปเลือกลงทุนเลยนะครับคนดูแล้วตอนนี้มันมีงานที่มาใหม่เนี่ยเห็นปะ เอ เอ็ม จี แปดแปดแปด เนี่ยไม่มีอะไรเหลือมากนะกรุณารับซื้อสิบวันรับเงินฝากขั้นต่ำ สองพัน อย่างเนี้ยเข้าไปดูก็ได้เนี่ยถ้าเราอยากเข้าไปดูนะครับแต่ผมไม่เข้าไปดูเนาะโอเคใครๆที่ชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ